สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Falcon and Winter Soldier ที่เรียกได้ว่าก็ได้ฉายตอนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเรียกได้ว่าวันก่อนหน้านี้เนี่ย Justice League Snyder Cut ลง ในวันนี้ โอ้โห Falcon มาต่อเลยครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่าเราดูกันมาแล้ว และในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันแบบไม่สปอยนะครับ แล้วเราจะลองเปรียบเทียบ mood เปรียบเทียบอะไรกับวานด้าดูนะครับผมบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้แค่ดูมา 10 นาทีแรกอะไม่ผิดหวังครับ แม่งโคตรเจ๋ง แม่งโคตรมันนะครับผมมาเรามาเริ่มเจาะรีวิวกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ซีรีส์เรื่องนี้นั้นเป็นซีรีส์เรื่องที่ 2 ถูกไหมครับ เรื่องที่1เนี่ยคือ WandaVision ซึ่ง Wanda เนี่ยมันให้อารมณ์ความเป็นซีรีส์มากกว่า เพราะว่าอย่างในตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์แบบซิทคอมทั้งอันเลยถูกปะ1 2 3 อันแรกเนี่ยแต่พอเรามาอยู่ใน Falcon เนี่ยอารมณ์มันไม่ได้เป็นแบบซีรีส์ไงเพราะว่าซิทคอมมันถูกจำกัดให้มันเป็นซีรีส์แบบนั้นอยู่แล้ว แต่อย่าง Falcon เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ถูกจำกัดอ่ะมันมาถึงปุ๊บใส่อะไรมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมคืออลังการงานสร้างอ่ะแบบเราดูซีรีส์ปกติเนี่ยงบมันจะไม่ถึงเว้ยก็คือแบบเนื้อเรื่องดีฉากต่อสู้ก็อัดถูไถไปหน่อยแล้วกันเอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้อลังการมาก ซึ่งลองดูตัวอย่างที่ fail ของ Marvel เนี่ยก็คือไอ้ Inhuman ถูกไหมโอ้โหมึงเป็นซีรีส์ที่ไม่ลงทุนหาเหวอะไรเลยอ่ะคือเรียกได้ว่าแบบโอ้เอฟเฟกต์ต่อสู้มึงห่วยจัดอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆคือแบบตอนผมดูอ่ะมันก็แบบก็พอถูไถไปได้เหรอวะแต่แบบพอย้อนมาดูจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วมาเทียบกับอันเนี้ยพอมันมีข้อเปรียบเทียบเรายิ่งเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยอย่าง Falcon เนี่ยมันไม่กักเลยเว้ยมันใส่มาแบบเหมือนหนังเลยยิ่งแบบช่วง 10-20 นาทีแรกนะจัดเต็มมากๆเลยนะครับแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยคือแบบเหมือนเราดูหนังมาเวลจริงๆอ่ะเพราะว่าความยาวอ่ะมันก็เกือบชั่วโมงนะรู้สึกจะแบบ40ปลายๆอ่ะคือมันแบบดูปุ๊บเหมือนดูหนังเรื่องนึงเลยแล้วถ้ามาทั้งซีรีส์เนี่ยก็คือดูหนังยาวๆไปเลยอ่ะมันได้เจาะเข้าไปในเรื่องราวของตัวละครมากขึ้นด้วยแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเฮ้ยไอเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราว6เดือนนะครับผมหลังจากเกิดเหตุการณ์ใน Endgame ครับก็คือนานกว่า Wanda มาหน่อยนึงซึ่งเราก็จะได้เริ่มเรียนรู้แล้วถูกป่ะว่าอ๋อหลังจากเกิด Endgame เนี่ยทุกคนกลับมาแล้วเฮ้ยโลกมันเป็นยังไงวะหลังจากที่คนหายไป5ปีแล้วคนกลับมาเราจะได้เห็นโลกตรงนั้นมากขึ้นครับคือซีรีส์เนี่ยนอกจากจะเล่าเรื่องของ Falcon เองตัวของแซมเนี่ยนะครับผมหรือตัวของบักกี้เองเนี่ยนะครับเฮ้ยมันมีการเล่าถึงโลกมีการแบบโชว์ให้เราเห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วตรงเนี้ยคือผมคิดว่า Marvel เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยครับคือโดยรวมเนี่ยแค่ตอนแรกอ่ะผมชอบมากกว่า Wanda 3ตอนแรกแน่นอนแหละแต่เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้มันแบบ full on Marvel มากๆอะครับผมอย่าง Wanda มันยังมีความแบบเฮ้ยแปลกใหม่แต่ก็ถือว่าดีมากๆเลยแต่ถ้าพูดถึงกันแค่กลิ่นอายความเป็น Marvel เนี่ยเรียกได้ว่าอันนี้มาเต็มเหมือนหนังยาวหนังซีรีส์ต้องไปดูคือมันดีมากเว้ยคือผมชอบมากด้วยแหละคือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องที่มันแบบเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้แบบว่า มีพลังเวอร์วังอลังการแต่เป็นฮีโร่ที่แบบว่าเฮ้ยมันสมจริง ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สมจริงอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่แบบเฮ้ยตัวร้ายมันก็ดูสมจริง มันไม่ใช่ตัวร้ายที่แบบโอ้โหมาถึงยิงทีเดียวเมืองระเบิดเลย มันเป็นเหมือนผู้ก่อการร้ายอะไรแบบนี้แล้วมันมีตัวร้ายตัวโปรดของผมอยู่ด้วยนะครับผมแต่แค่ยังไม่ออกมานั่นก็คือตัวของบารอนซีโมครับซึ่งอันนี้ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วก็คงจะไม่ได้เป็นการ spoil เนื้อหาหลักอะไรเท่าไหร่ แต่บอกไว้เลยว่าตัวร้ายในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีหลายตัวนะครับผมและบอกไว้เลยว่ามันควรค่าแก่การไปดูจริงๆอ่ะใครเป็นแฟนคลับมาเวลอ่ะยังไงก็ต้องดูเรื่องนี้นะครับผมก่อนดูแบบ Black Widow ซะอีกนะเพราะว่าเรื่องนี้แบบเฮียมันดีจริงๆเว้ยแค่ตอนแรกผมถูกใจมากๆเลย คือแบบว่าอะในตอนเรารีวิววันด้าเราว่ามันดีแล้วอะผมว่าอันนี้ดีกว่าวันด้าคือผมชอบส่วนตัวเองอันนี้ไม่รู้ยังไง แต่ถ้าดูมาแล้วปุ๊บตอนแรกเนี่ยผมให้แบบว่า10เต็ม10เลยตอนแรก คือให้เต็มเลยไม่มีข้อไหนจะติได้เลยครับเนื้อเรื่องกินใจเนื้อเรื่องเข้าถึงเนื้อเรื่องอธิบายได้อย่างดี แม่งอวยแบบอวยไส้แตกอะกูตอนนี้คือแบบว่าเฮ้ยมันดีจริงๆ แล้วแบบเพิ่งดูของดีๆมาก็คือ Justice League Snyder Cut แล้วมาดูนี้ต่อโอ้โหมันดีขึ้นไปอีกมันยิ่งแจ๋วไปเลยครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหวันนี้มาอวยกันไส้แตกเลยนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าเฮ้ยมันไม่เกินที่เราอวยจริงๆนะเว้ยมันดีจริงๆมันดีขนาดนั้นจริงยังไงรอติดตามกันได้นะครับผมลองไปดูกันได้เลยใน Disney Plus นะครับเจ๋งมากจริง confirm การันตีครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำ spoil ตอนหนึ่งให้ดูกันครับแต่เดี๋ยวเราขอไปทำ spoil Justice League Snyder Cut ก่อนนะครับผมแล้วก็ spoil Falcon เนี่ยน่าจะมาในวันจันทร์นะครับผมก็จะช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยแต่เดี๋ยวในตอนหน้าๆเนี่ยมันก็จะมาเร็วขึ้นแล้วครับแต่ถ้าแบบเฮ้ยเรามีเวลาทำมากๆเนี่ยอาจจะมาพรุ่งนี้ได้เลยเดี๋ยวยังไงเรารีบให้ทุกคนดูแน่นอนเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนนะอยากดูมากๆกันอยู่แล้วครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ